สวัสดีครับ พบกับเซลวีมิตซูอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับวีพามาดูนี่เลยครับ Mitsubishi XPANDER GT ปี 2023 นะครับ คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าต้องการหารถที่ความทนทานนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรถน้ำมันนะครับ ตัวนี้ได้ในเรื่องของความทนทานนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับวีจัดแคมเปญนะครับรถนะครับ Xpander ปี 2023 ฟรีดาวน์นะครับ พร้อมชุดแต่งนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกลายได้เลยนะครับ ลูกค้านะครับสามารถเป็นเจ้าของคันนี้ง่าย ๆนะครับ โดยใช้เงินมัดจำป้ายแดง 3,000 บาท ก็สามารถออกรถได้เลยนะครับ ลูกค้าสามารถออกรถได้ทุกกลุ่มทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยาก ถ้าท่านใดดูคลิปนี้แล้วนะครับ สนใจในการออกรถทักหาที่เพจ V มิตซูได้เลยนะครับ หรือโทรที่เบอร์ 098 22 5151 V นะครับยินดีนะครับ เสิร์ฟใบเสนอราคาส่งถึงมือถือหน้าจอลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลูกค้านะครับที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับวีฝากกดไลค์กดแชร์ กดถูกใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วีและทีมงานด้วยนะครับ สุดท้ายวีฝากโปรนะครับสำหรับลูกค้านักกลุ่มอาชีพพิเศษนะครับ ถ้าเป็นลูกค้ากลุ่มข้าราชการนะครับ สามารถนะครับโทรสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้นะครับ ลูกค้านิคมอุตสาหกรรมสามารถโทรสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยววีขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย